ว่าไงนะห้าแสน
ฟังพี่นะ ถอนหมั้นเขาซะ
หยุด นั่งลงก่อน
เป็นเงินที่พ่อกับแม่ผมเก็บออมมาทั้งชีวิต ใจคุณทำด้วยอะไร ว่าไงนะห้าแสน
แกจะเสียงดังไปทำไมอายชาวบ้านชาวช่องเขา
แม่ครับเราเคยตกลงกันไว้ที่สองแสนไม่ใช่เหรอครับ แล้วเงินอ่ะผมก็ให้แม่ไปหมดแล้วแล้วทำไมอยู่ดีมาเพิ่มเป็นห้าแสนแล้วจะให้ผมไปเอาที่ไหนมาเพิ่มให้อีกสามแสนล่ะ
นี่ผิง ลูกสาวฉันน่ะมีค่าไม่ถึงห้าแสนนั่นเหรอ
เปล่าครับแม่ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
แล้วแกหมายความว่ายังไง ลูกสาวเพื่อนฉันน่ะแต่งงานทั้งทีอ่ะฝ่ายชายอ่ะซื้อทั้งบ้านซื้อทั้งรถแล้วฉันเคยเรียกร้องอะไรจากแกไหม
ไม่ครับแม่
แล้วปีหน้าน้องชายดีๆก็จะแต่งงาน ฉันก็ต้องใช้เงินฉันขอแกห้าแสนเนี่ยมันเยอะไปเหรอ
ก็ไม่เยอะครับ
เธอมันก็แค่พนักงานออฟฟิศเงินเดือนแค่หมื่นกว่าบาทฉันเห็นว่าเธอเป็นคนดีเป็นคนซื่อฉันก็เลยเรียกแค่ห้าแสน ลูกสาวฉันน่ะทั้งสาวทั้งสวยมีคนมาชอบเยอะแยะ ถ้าเธอคิดว่ามันแพงอ่ะก็ไม่ต้องตรงไม่ต้องแต่งมันแล้ว
น้องชาย ฟังพี่นะ ถอนหมั้นเขาซะ แล้วเงินที่จ่ายไป ขอคืนให้หมด
นี่คุณเป็นใครเนี่ยแล้วมายุ่งทำไมเนี่ย
เบาๆหน่อยสิคุณ อายชาวบ้านชาวช่องเขา
นี่
แม่ครับ
น้องเดี๋ยวก่อนผู้หญิงที่น้องจะมั่นด้วย ตอนนี้เขาอยู่ร้านอาหารฝั่งตรงข้าม กำลังตกลงค่าสินสอดกับผู้ชายอีกคนหนึ่งอยู่
ฮะ ใช่เหรอครับแม่
หยุด นั่งลงก่อน
ดี
ค่ะป้า
เดี๋ยวไอ้หนุ่มนั้นมานะป้าจะเรียกค่าสินสอดมันเพิ่ม เออเงินงวดที่แล้วอ่ะป้าโอนเข้าบัญชีหนูเรียบร้อยแล้วนะลูก
ขอบคุณนะคะป้า ยังไงอ่ะหนูฝากทางนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูอ่ะจะไปจัดการเหยื่อรายหนึ่งที่ร้านตรงข้ามนะคะป้า
อืมเอาให้แจ่มเลยนะ
โอเคป้าจัดไปนะคะ
นี่คุณ คุณอายุปูนนี้แล้ว ลูกหลานตัวเองก็น่าจะมี คุณไม่ละอายใจในสิ่งที่คุณทำบ้างเหรอ ทำไมคุณไม่หาอาชีพสุจริตทำ
แม่ สิ่งที่พี่คนนี้พูดจริงไหมครับ
มันไม่จริงลูก มันโกหก ผิงอย่าไปเชื่อมัน ผิงเชื่อแม่นะลูก แม่ว่าน่ะ เรื่องนี้อ่ะเราคุยกันอีกทีวันหน้าแล้วกัน
เดี๋ยว จะรีบไปไหนนั่งลงก่อน เอาเงินสินสอดคืนน้องเขาซะ แล้วเรียกลูกสาวตัวปลอมของคุณมาขอโทษเขาซะ และอย่าคิดหนีเพราะผมแจ้งตำรวจไว้แล้ว
หยุด นั่งลงก่อน
เงินสองแสนนี้เป็นเงินที่พ่อกับแม่ผมเก็บออมมาทั้งชีวิต ใจคุณทำด้วยอะไรถึงมาหลอกกัน
ผิง ผิงต้องเชื่อแม่นะลูก มันโกหก เอาอย่างนี้ไหม เราตกลงกันที่สองแสนเหมือนเดิม พรุ่งนี้นัดจดทะเบียนเลยนะลูก ดีไหม
ไม่ พวกคุณเลิกเพ้อฝันได้แล้ว
นี่คุณ คนเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไม่มีใครหนีพ้นกรรมของตัวเองได้หรอก เอาเงินสองแสนของน้องเขาคืนไปซะ ก็ ไปร้านอาหารฝั่งตรงข้าม จับตัวคู่ขามันมา
ได้ครับ มา นั่งตรงนี้ออกไปออกไป
พิงยีขอโทษนะอย่าเอาเรื่องยีเลย
ใช่ใช่ใช่
นะอย่าเอาเรื่องยีเลยนะ
นะนะอย่าเอาเรื่องพวกเราเลย พวกเราสำนึกผิดแล้ว พวกเราขอโทษจริงๆ
อย่างพวกคุณ ตอนทำทำไมไม่คิด พวกคุณต้องไปชดใช้กรรมในคุก
ขอร้องละอย่าเอาเรื่องพวกเราเลย ขอร้องแล้วขอขอขอ
หยุด ได้เวลาชดใช้กรรมแล้วตำรวจมาพอดี
ขอร้องอ่ะ
มานี่
ขอร้องละขอร้องอ่ะ
สมน้ำหน้า
ขอบคุณพี่มากๆนะครับที่ช่วยผม ถ้าหากเงินก้อนนี้ผมโดนหลอกผมก็คงไม่รู้จะไปอธิบายกับพ่อแม่ผมยังไง